เดี๋ยวให้สามารถเช็ดเหล็กแล้วก็ทาสีเลยนะทุกท่าน โอ้ สวยงามบ้านหลังนี้ ดูโครงทุกท่าน โครงแบบมาตรฐานสุดๆ โครงถี่ขนาดนี้ รับรองพายุ พายุมาก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย โครงเราสำเร็จ เหงื่อเข้าตา แสบเลย เสร็จแล้ว เก็บตัวเชื่อม เก็บตัวเชื่อม
ละเม็ดคันตีมีละ
เช็ดแล้วก็ทาเลย ทาสีเลย เดี๋ยวผมก็เก็บของก่อนนะทุกท่าน เอ้ย วันนี้ไม่ได้ขึ้นไม้ฝา อ่ะ เก็บมา ของมีหยังอีก เดี๋ยวให้สามารถทาสีนะทุกท่าน เนาะ ที่ไหนนะ แบงออนลูกซาดใบกล้วยดอกนะเมื่อกี้นะ <laughs> ยองอีกแล้ว
ดอกโลกเลย
เออ ไว้นี่ละ บ่ต้องยกไปยกมา เดี๋ยวหัก หาไอ้นั่นน่ะ เอาไอ้กระบะปูนเข้ามาคุ้มไว้แล้วก็จบ เออ หากระบะปูนมากวบไว้ กระเบื้องบ้านของลุงเลื่อนเนี่ย 3,000 กว่าบาท อันนี้นี่เกือบหมื่นได้นี่เด้ <laughs> รักษาเท่าชีวิต แพงขนาดได้นี่เด้ 19 กล่อง รักษาเท่าชีวิต เกือบมูลค่าสูง ดำใดดำหนึ่งบ้านผู้อื่นบ่มีได้กระเบื้องนะ ได้อยู่บ่ โอ้ สีถลอกเนาะ
อันนั้น เออ เฮียมือแท้เลย
เออ เอา หาแนวมาปิดบ่ หาอันแผ่นหลังคาอันหนึ่งบ่ เนี่ยมาไว้อยู่นี่ เรื่องไหน หรือว่าเอียงๆ เบิ่งดูนี่ แบบนี้ เอา เอียงเอียงจังหน่อย เอียงจังหน่อย เอา บัดนี้ เอานี่ลองกวบลง ฮ่า สามารถก็ทาสี โธ่ สวยงาม ไม่มีใครเหมือน ชาวบ้านเมื่อกี้นะ สองสามคนนะทุกท่าน มาบอก โว้ บ้านแบบพอดีอยู่ น่ารัก เออ นี่นำเด้อ สามารถเด้อ ลืมนี่เด้อ นี่ แผงเดียวนี่ลืมบ่นี่ แผงใหญ่นี่เด้ มันใหญ่โพดบ่ มันลืมบ่ <laughs> เออ เสร็จสิ้นภารกิจ อ่ะ เดี๋ยวนับเศษเหล็กก่อนทุกท่าน เหล็กเต็มเส้น มีหนึ่ง สอง สาม สี่ เดี๋ยวขออนุญาตนับก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย มีเหล็กเต็มเส้น สอง สี่ ห้า หก อ่ะ เหล็กอันยาวเนี่ย หก เจ็ด บนหลังคา มีเจ็ดเส้น นับไปก่อน ข้างในเด้มีจักเส้น เจ็ดเส้นแล้ว เดี๋ยวนับข้างในก่อนทุกท่าน โอ้ ข้างในนี่มีประมาณ 20 เดี๋ยว อันยาวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 นี่ 10 ข้างใน ทั้งหมด 10 เส้น อย่าหายเด็ดขาด โอ้ สวยงามดีเนาะ ลุงสาดท่านี่เนาะ แบบนี้นะแม่เฮ้ย ท่าอยู่ สวยงาม เออ โธ่ สวยเลยเนาะ ทาสีแล้วเหล็กแบบ จากเหล็กแบบเหมือนจะขึ้นสนิม มันสวยขึ้นมาทันที ไม่มีที่ตำหนิเลยพี่น้องเอ้ย เนี่ย โครงเหล็กได้อยู่ โครงเหล็กเรียบร้อยนะท่าน เออ